10 ประเทศที่เล่น TikTok มากที่สุดในโลก วันนี้ Top 10 555 จะพาทุกคนไปดูกันว่า 10 ประเทศที่เป็นสาวก TikTok เจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์จะมีใครบ้าง เริ่มจากอันดับที่ 10 ได้แก่ประเทศปากีสถาน ชาวปากีสถานเล่น TikTok ทั้งหมด 24.05 ล้านคน จากประชากรทั่วประเทศมี 237 ล้านกว่าคน คิดเป็น 10.14% อันดับที่ 9 ได้แก่ประเทศตุรกีหรือตุรเกียว ชาวตุรกีเป็นสาวก TikTok ทั้งหมด 28.68 ล้านคน จากประชากรทั่วประเทศมี 85 ล้านกว่าคน คิดเป็น 33.56% อันดับที่ 8 ได้แก่ประเทศไทยแลนด์ คนไทยเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์ เป็นสมาชิก TikTok ทั้งหมด 38.38 ล้านคน คนจากคนไทยทั้งหมดมี 71 ล้านกว่าคน คิดเป็น 53.51% คนไทยเล่น TikTok มากกว่าครึ่งประเทศไปแล้วครับผม อันดับที่ 7 ได้แก่ฟิลิปปินส์ เพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์มีสมาชิก TikTok ทั้งหมด 40.36 ล้านคน จากประชากรทั่วประเทศมี 116 ล้านกว่าคน คิดเป็น 34.77% อันดับที่ 6 ได้แก่เวียดนาม หนุ่มสาวชาวเวียดนามเล่น TikTok ทั้งหมด 45.82 ล้านคน จากประชากรทั่วประเทศมี 98 ล้านกว่าคน คิดเป็น 46.57% อันดับที่ 5 ได้แก่เม็กซิโก ชาวเม็กซิโกเล่น TikTok ทั้งหมด 50.52 ล้านคน จากประชากรทั่วประเทศเม็กซิโกมีทั้งหมด 127 ล้านคน คิดเป็น 39.54% อันดับที่ 4 ได้แก่รัสเซีย ชาวรัสเซียเป็นสมาชิก TikTok ทั้งหมด 51.3 ล้านคน จากคนทั่วประเทศมีทั้งหมด 114 ล้านคน คิดเป็น 35.45% อันดับที่ 3 ได้แก่บราซิล ชาวแซมบ้าบราซิลมีสมาชิก TikTok ทั้งหมด 73.58 ล้านคน จากประชากรทั่วประเทศมี 215 ล้านกว่าคน คิดเป็น 34.13% และอันดับที่ 2 ได้แก่อินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซียมีคนเล่น TikTok มากถึง 99.07 ล้านคน จากประชากรทั่วประเทศมี 276 ล้านกว่าคน คิดเป็น 40.89% และอันดับที่ 1 คนที่เล่น TikTok มากที่สุดในโลกได้แก่ สหรัฐอเมริกามหาอำนาจของโลก ชาวอเมริกาติด TikTok งอมแงม มีผู้ใช้ TikTok ถึง 136.42 ล้านคน จากประชากรทั่วประเทศของคนอเมริกามี 338 ล้านคน คิดเป็น 40.27% วันนี้ก็จบแล้วนะครับกับ 10 ประเทศที่เล่น TikTok มากที่สุดในโลกและมีไทยของเราด้วย และเปอร์เซ็นต์การเล่น TikTok ของเรามากที่สุดในโลกเหมือนกันเทียบกับประชากร วันนี้ Top 10 55 ขอลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ